Gothic ที่ไม่ใช่ Gothic Lolita แต่หมายถึงสถาปัตยกรรมในช่วงศตวรรษที่ 12 ถึงศตวรรษที่ 16 โอเค เพื่อความเข้าใจตรงกันในเรื่องของไทม์ไลน์และบริบทของสังคมในยุโรปตอนนั้น สถาปัตยกรรม Gothic เนี่ยจะคาบเกี่ยวกันระหว่างยุคกลางและยุคเรเนซองส์โดยบริบททางสังคมในช่วงนั้นเนี่ยคริสตศาสนาและศาสนจักรเนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากกษัตริย์ยุโรปทุกพระองค์เนี่ยต้องมาจากการแต่งตั้งของวาติกัน และไอสถาปัตยกรรมเองเนี่ยมันก็มีหน้าที่รับใช้สิ่งนั้น โอเค ถ้าคุณลองไปสังเกตสถาปัตยกรรมในยุคก่อนหน้านั้นเนี่ย โบสถ์เนี่ยจะมีความทึบๆตันๆแปลกๆทำให้รู้สึกไม่ค่อยอยากเข้าไปเท่าไหร่ เพราะมันทำให้รู้สึกอึดอัด เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยโบสถ์จะถูกสร้างขึ้นเพื่อเซนต์ต่างๆในท้องถิ่นนั้นๆ ต่างจากโบสถ์สมัย Gothic ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมจินตนาการในความเชื่อเรื่องของพระเจ้า ต่อไปเป็นเรื่องลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรม Gothic กันนะครับ อาร์คและริบเป็นการผสมผสานกันทำให้งานสถาปัตยกรรมดูมีความเบาขึ้น คุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมีความอาร์คอยู่ มีความโค้งอยู่ตรงฐาน แล้วก็ตรงปลายยอดมันจะมีความแหลมของริบอยู่ครับทำให้ความแข็งแรงเนี่ยยังเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีความรู้สึกดูสูงขึ้นไปอีกครับ ลักษณะเด่นต่อไปของสถาปัตยกรรม Gothic นะครับ ก็คือเสาเนี่ยจะมีความสูงเป็นพิเศษ ก็คือคุณจะสังเกตได้ว่าระหว่างช่องของเสาเนี่ยจะมีช่องว่างเพิ่มเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีเส้นแนวตั้งที่ลากขึ้นไปทำให้ความรู้สึกของอาคารเนี่ยมันดูสูงขึ้น เพราะเนื่องจากนี่คือวิมานของพระเจ้า ผู้ศรัทธาทั้งหลายที่เข้ามาในวิมานเนี่ยจะต้องรู้สึกเหมือนตัวเองอ่ะใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นครับ ลักษณะเด่นต่อไปของสถาปัตยกรรมนะครับก็คือ flying buttresses นะครับ ก็คือค้ำยันลอยฟ้า เนื่องจากตัวอาคารเนี่ยมีความสูงมากกว่าเดิม แล้วแต่ว่ามีความหนาเนี่ยน้อยลงกว่าเดิม เพราะว่าต้องการจะให้มันโปร่งกว่าเดิม มีความเบากว่าเดิมมีช่องที่เอาไว้รับแสงมากกว่าเดิม ก็เลยต้องทำอะไรบางอย่างที่มาคอยรับน้ำหนักของอาคารนะครับ ก็เลยมีการสร้าง flying buttresses ออกมาเพื่อรับน้ำหนักอาคารแทนที่เมื่อก่อนน่ะจะใช้ผนังรับน้ำหนัก จุดเด่นอย่างสุดท้ายของสถาปัตยกรรม Gothic นะครับก็คือ stained glass นะครับ ก็คือเป็นกระจกสีสีที่ติดตามฝาผนังนะครับ เป็นกระจกที่เอาไว้บอกเล่าเรื่องราว แล้วก็ช่วยทำให้เป็นหน้าต่างที่ทำให้แสงอ่ะทะลุส่องผ่านเข้ามาในตัวอาคารนะครับ โอเค จากทั้งหมดที่ว่ามาสถาปัตยกรรม Gothic เนี่ยมีหน้าที่ทำให้ศาสนิกชนต่างๆเนี่ย มีความเชื่อร่วมกันในเรื่องของพระเจ้า คือคุณลองคิดดูว่าคุณเป็นเด็กสาวตัวเล็กคนหนึ่งแล้วคุณมาอยู่ท่ามกลาง มหาวิหารแล้วคุณก็มองขึ้นไป เห็นถึงความสูง เห็นถึงแสงที่เข้ามาผ่านทางกระจก ความงามความวิจิตรนั่น มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณใกล้ชิดพระเจ้าเข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว อ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือสถาปัตยกรรมแบบ Gothic เนี่ยมันตั้งอยู่ประเทศแถวๆยุโรปอย่างเช่นประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสหรือว่าอาจจะมีในอิตาลีเล็กน้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกในตอนแรกก็คือสถาปัตยกรรม Gothic เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความคาบเกี่ยวกับเรเนซองส์อยู่หน่อยนะครับ คือมันก็จะมีการอัปเกรดทีหลังนะครับคือมี Gothic ตอนต้นกับ Gothic ตอนปลายที่แบบเข้ากับเรเนซองส์แล้วนิดหน่อยนะครับ บริบททางสังคมของสถาปัตยกรรม Gothic ในยุคปลายๆมันก็จะประมาณว่าช่วงนั้นมาร์ตินลูเทอร์เริ่มจะมีปัญหากับศาสนจักรแล้วก็ออกมาตั้งโปรเตสแตนต์ ในอังกฤษตอนนั้นก็คนที่ปกครองอยู่ก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่8ที่กำลังสนุกกับการตัดหัวเมียแล้วก็ พยายามออกจากศาสนจักรนะครับแล้วก็ไปก่อตั้ง Church of England นะครับก็เลยทำให้สถาปัตยกรรม Gothic เนี่ยค่อนข้างจะหายไปตามกาลเวลานะครับหลังจากนั้น